แม้ดีไซน์จะไม่แตกต่างจากซีรีส์ iPhone สิบสอง มากสักเท่าไรแต่ประสิทธิภาพนั้นเรียกได้ว่าอัปเกรดไปอีกขั้นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังชิปเซ็ต เอ สิบห้า Bionic หก คอพร้อมกราฟิกการ์ด on chip อีก ห้า คอช่วยให้ทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะใช้งานรูปแบบใดก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เสริมด้วยหน้าจอ โอ แอล อี ดี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ขนาด หกจุดหนึ่ง อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้คุณใช้งานได้อย่างลื่นไหลแบบที่ไม่เคยสัมผัสใน iPhone ทุกรุ่นก่อนหน้าต่อมาคือชุดกล้องหลังความละเอียดรวม สิบสอง เอ็ม พี ที่มีทั้งกล้อง telephoto Wide และ Ultra Wide ที่มีทีเด็ดอยู่ที่โหมดถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ให้โทนภาพที่สวยงามราวกับกล้องถ่ายภาพยนตร์เลยครับ iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นเรือธงรองรับ ห้าจี ที่โดดเด่นด้วยขอบที่บางลงและหน้าจอที่กว้างขึ้น และด้านหลังเป็นกระจก Ceramic Shield ที่ป้องกันการตกกระแทกได้ดีกว่าเดิมถึง สี่ เท่าพร้อมระบบติดแม่เหล็ก MagSafe ใหม่ที่ด้านหลังสำหรับที่ชาร์จไร้สาย มาพร้อมขนาดจอแสดงผล โอ แอล อี ดี หกจุดเจ็ด นิ้วน้ำหนัก สองร้อยยี่สิบหก กรัม พร้อมกล้องถ่ายรูป สาม ตัวโดยกล้องหลักมีความละเอียด หนึ่งจุดสอง เอ็ม พี ซึ่งเก็บแสงได้มากกว่ารุ่นก่อนถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกล้อง telephoto มีการซูมแบบ optical ที่ยาวขึ้น สองจุดห้า เท่าโดยเพิ่มขึ้นจาก สอง เอ็กซ์ เลนส์จะทำงานช้ากว่าใน สิบสอง Pro เล็กน้อยครับ สำหรับคนที่ชอบดูหนัง ดูซีรีส์ หรือชอบฟังเพลงและคิดว่าหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง ของ iPhone สิบสาม Pro นั้นยังใหญ่ไม่มากพอเราขอแนะนำเจ้าตัวท็อปอย่าง สิบสาม Pro Max รุ่นนี้เลยครับ เพราะมาพร้อมกับหน้าจอที่ขยายใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเจ็ด พร้อมหน้าจอชนิด โอ แอล อี ดี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ แบบ เอช ดี อาร์ ภาพคมชัดสวยงามสมจริงเสริมด้วยลำโพงคู่ระบบสเตอริโอซ้ายและขวา ให้คุณเต็มอิ่มกับการดูหนังหรือซีรีส์จากแอปพลิเคชันดัง อาทิ Netflix Viu วี ที วี รวมไปถึง YouTube หรือจะฟังเพลงก็ตอบโจทย์เสียงดังฟังชัดแน่นอน ส่วนสเปคอื่นๆ เหมือนกับ iPhone สิบสาม Pro ทุกประการครับ iPhone สิบสอง Pro หน้าจอกว้างกว่ารุ่น สิบเอ็ด Pro เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร หน้าจอเป็นจอแสดงผล โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกับใน iPhone สอง แต่จะสว่างกว่าเล็กน้อยใน สิบสอง Pro นอกจากนี้ยังหุ้มด้วยวัสดุ Ceramic Shield ที่ทนต่อการตกกระแทกมากขึ้นมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ เอ สิบสี่ Bionic เช่นเดียวกับ iPhone สิบสอง ต่างกันที่มีแรม หก กิกะไบต์แทนที่จะเป็น สี่ กิกะไบต์ รวมถึงมีทรานซิสเตอร์มากขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยเพิ่มความเร็วและประหยัดพลังงานเพื่อ save อายุแบตเตอรี่ได้นานขึ้น ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย โดยเริ่มตั้งแต่หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหนึ่ง ที่สว่างมากกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และถูกปรับรอยบากให้มีขนาดเล็กลง ช่วยให้คุณได้เต็มอิ่มกับการใช้งานมากขึ้น พร้อมชิปเซตประสิทธิภาพสูงอย่าง เอ สิบห้า Bionic ที่ประหยัดพลังงานกว่าเดิมและประมวลผลสีสันของภาพถ่ายได้สมจริงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างคือประสิทธิภาพการป้องกันฝุ่นและน้ำที่ระดับ ไอ พี หกสิบแปด ช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น แม้เผลอทำตกน้ำเครื่องก็ยังสามารถนำกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับใครที่ต้องการความสามารถใกล้เคียงรุ่น สิบสอง Pro แต่มีงบประมาณที่จำกัดมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วหน้าจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่มีสีสันสวยงามสดใสสเปคเทียบเท่ากับรุ่น สิบสอง Pro ต่างกันตรงที่ขนาดแรมที่ให้มาเพียง สี่กิกะไบต์ ขณะที่รุ่น สิบสอง Pro จะประมวลผลได้ช้ากว่า นอกจากนี้ยังแตกต่างกันที่ตัวกล้องจะเป็นแบบกล้องคู่ ในขณะที่ iPhone สิบสอง Pro จะเป็นแบบ สาม กล้องกล้องหน้าและกล้องหลังมีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมรูรับแสงที่กว้างกว่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ซูมออกแบบออปติคอล สอง เท่าซูมดิจิตอลได้สูงสุด ห้า เท่า สำหรับคนที่ไม่เน้นใช้กล้องมือถืออย่างหนักรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ จัดเต็มไปด้วยฟังก์ชันสุดล้ำโดยเริ่มจากกล้องถ่ายรูปที่ทรงพลังที่สุดของ iPhone ถึง สาม ตัวได้แก่เลนส์ Super Wide Angle Wide Angle Telephoto ความคมชัดและความละเอียดสูงถึง สิบสอง ล้านพิกเซล ช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพได้อย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นโหมดบุคคลโหมดกลางคืนหรือการถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู ชิปเซ็ต เอ สิบสาม Bionic อันทรงพลังทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด และยังมีจอภาพ โอ แอล อี ดี แบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ขนาด หกจุดห้า คมชัดที่สุดกว่าทุกรุ่นเท่าที่ iPhone เคยมีมาเลยครับ ถือเป็นรุ่นขวัญใจทุกเพศทุกวัยเพราะมีสีสันโทนพาสเทลสุดสดใสให้เลือกถึง หก สีและมาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic ที่ช่วยให้การทำงานของ iPhone รุ่นนี้เป็นไปได้อย่างลื่นไหลมีการตอบสนองอย่างฉับไว นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องคู่ที่ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยม ได้แก่กล้องอัลตร้าไวด์และกล้องมุมกว้าง ไว ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลถ่ายมุมกว้างได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และถ่ายภาพบุคคลพร้อมกับปรับระยะชัดลึกได้ตามใจ มีระบบกันสั่นอัตโนมัติและถ่ายวิดีโอได้คมชัดสูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียวครับ หากคุณกำลังมองหา iPhone ที่มีขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพสูงและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเราขอแนะนำ iPhone สิบสาม mini รุ่นนี้เลยครับ เพราะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าจุดสี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีที่มีความหนา เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมเท่านั้น เบาบางไม่เกะกะแน่นอน ส่วนการทำงานโดยรวมก็มีความรวดเร็วชนิดที่แบรนด์ไหนก็เทียบไม่ติดด้วยชิปเซ็ต เอ สิบห้า Bionic แบบเดียวกันกับรุ่นท็อปเล่นเกมกราฟิกสูงได้สบายไม่กระตุก นอกจากนี้ยังได้มีการดีไซน์กล้องหลังคู่แบบใหม่ให้เป็นแนวทแยง ซึ่งช่วยเพิ่มความแปลกใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ iPhone เอส อี สาม Generation เป็นรุ่นประหยัดรุ่นล่าสุดของ iPhone มี ซี พี ยู ที่ทรงพลังอย่าง เอ สิบห้า Bionic ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ใช้ใน iPhone สิบสาม เลยทีเดียว คุณจึงไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของประสิทธิภาพและความไหลลื่นในการทำงาน นอกจากนี้ถึงแม้ว่าจะมีกล้องเพียงตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็เป็นกล้องเลนส์มุมกว้างที่มีความคมชัด สิบสอง ล้านพิกเซล และยังสามารถปรับระยะชัดลึกในโหมดบุคคลและถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค ได้จึงเหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบมือถือจอใหญ่ รวมถึงผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ที่มีประสิทธิภาพสูงในราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ครับ ใครที่เป็นสายชอบถ่ายรูปและอยากได้กล้องที่คุณภาพโดดเด่นควรมองรุ่น Pro ขึ้นไปเลยครับ อย่าง iPhone สิบสาม Pro นี้ก็มาพร้อมกับเลนส์ทั้งหมด สาม ตัวที่ครบทุกระยะซูมได้ไกลถึง หก เท่าแถมรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ สี่ เค ฉบับมาตรฐาน Dolby Vision และยังมีหน้าจอแบบ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ ที่มีค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใครชอบกล้องดีๆ พร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ต้องเป็น iPhone สิบสาม Pro เลยครับ ใครที่อยากได้ความลื่นไหลในการใช้ iPhone แบบไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรใหม่ๆมากนักอยากได้ความง่ายของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ รวมไปถึงเวลาที่มีการอัปเกรด โอ เอส ก็ไม่ต้องเสียเวลาเรียนรู้ใหม่ ขอแนะนำเป็น iPhone สิบสอง ที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ตัวเครื่องขนาดไม่ใหญ่มากมือข้างเดียวก็ถือได้สบายแถมแบตเตอรี่ก็เพียงพอต่อการใช้ตลอดทั้งวันและยังรองรับการชาร์จไร้สายด้วยครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนลักษณะการใช้งานตัวเครื่องแบบไม่มีปุ่มโฮมเราขอแนะนำเป็น iPhone เอส อี เลยครับ เพราะคุณจะได้ ซี พี ยู ตัวล่าสุดที่มีความแรงไม่แตกต่างจากตัวท็อปสุดอย่าง iPhone สิบสาม Pro เลยและยังรองรับระบบ ห้าจี ด้วย อีกทั้งยังมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นกลางๆเท่านั้น แม้จะเป็นคนที่เพิ่งเปลี่ยนมาลองใช้ iPhone เป็นครั้งแรกรุ่นนี้ก็จะทำให้คุณประทับใจได้แน่นอนครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด